โอ๊ยตัวเองอะบินโดรนวาดแปลงเก่งมากเลยอะไอ้เต้าคนเก่งของเขา
ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ ตัวเอง ชมเขาเกินไปมุยอ่ะ
โด
โดนใจเขาเต็มๆเลยจ้า
รนบินชนเสาตกไปแล้วพี่
ฮ่าฮ่าฮ่า
จะรออะไรอะรีบโทรหาร้านขายโดรนสิ
ฮัลโหลพี่โดรนดอก
โดรนตก
ใช่ใช่ใช่
ก็บอกเขาสิ
ฮะเป็นแสนเลยเหรอพี่ซ่อมอะไรขนาดนั้นอ่ะประกันเหรอไม่รู้ไม่มี
มีครับ แค่ซื้อโดรนการเกษตรที่สยามคูโบต้าเขาแถมฟรีประกันภัยอุบัติเหตุชั้นหนึ่งมูลค่าต่อปีสูงสุด 25,000 บาท คุ้มครองให้ทุกอย่างไม่ว่าจะบินตก บินชน หรือโดนขโมย เคลมได้หมด คุ้ม ดี
นี่
ซื้อโดรนการเกษตรที่สยามคูโบต้า ฟรีประกันภัยอุบัติเหตุชั้นหนึ่งครบครัน อุ่นใจมากกว่า